สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะขอมาเล่าเหตุการณ์ต่อเนื่อง มาจากตอนที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ผม ได้เข้าไปคึกคะนองในบ้านร้างหลังหนึ่ง และได้พบเจอกับสิ่งที่คิดว่า ไม่น่าจะใช่มนุษย์อย่างแน่นอน หลังจากที่ผมกลับมาถึงบ้าน และกำลังจะทานข้าวอยู่นั้น อยู่ๆ แม่ของผมที่เพิ่งเข้าไปนอนได้ไม่ถึงสิบนาที ก็ได้กรีดร้องขึ้นมา ซึ่งก็เหมือนกับว่า กำลังตกใจกับอะไรบางอย่าง ผมรีบวิ่งเข้าไปหาแม่ของผมในห้องนอนทันที และทันทีที่แม่เห็นผมนั้น ท่านก็โผล่เข้ามากอดผมอย่างรวดเร็ว พร้อมกับมีอาการน้ำตาซึมเล็กน้อย โดยท่านได้บอกกับผมว่า ท่านฝันว่าผม กำลังขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน และผม ก็ได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตคาที่อย่างน่าสยดสยอง หลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องราวน่ากลัวเรื่องนั้น ผมก็ได้แต่ปลอบใจแม่ของผม ว่ามันไม่มีอะไรหรอก ท่านอาจจะแค่กังวลไปเอง แล้วอีกอย่าง ผมก็ยังนั่งปลอดภัยดีอยู่ตรงนี้ และในตอนนั้นเอง อยู่ๆมันก็มีเสียงที่ทำให้ผมรู้สึกผวาขึ้นมา ผมได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูอยู่ที่หน้าบ้านของผม เมื่อผมพยายามสอดส่องสายตาออกไปนอกรั้ว ผมก็พบว่า ผมเห็นเพื่อนของผมหลายคน มายืนออกันอยู่ที่หน้าบ้าน และเมื่อผมออกไป เพื่อนคนหนึ่งก็ได้บอกกับผมว่า เพื่อนคนที่ขับรถมาส่งผมนั้น ประสบอุบัติเหตุ และกำลังรักษาตัวอยู่ในห้องฉุกเฉิน เมื่อผมได้ฟังเช่นนั้น ผมก็รู้สึกมือไม้อ่อนเลยครับ และก็ได้เอาแต่โทษตัวเอง ว่าผมนั้น ต้องเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้แน่ๆ ในช่วงเช้ามืดนั้น พวกเราทั้งหมด ก็ได้ไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาล ซึ่งก็ยังมีโชคดีบนความโชคร้ายอยู่นะครับ ที่คุณหมอได้บอกกับพวกเราว่า อาการของเพื่อน ได้พ้นขีดอันตรายแล้ว แต่ถึงกระนั้น ในระหว่างที่มันอยู่โรงพยาบาล ผมก็คอยซื้อข้าวซื้อน้ำไปดูแลมันอยู่ตลอดนะครับ จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ ทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลาย ความกลัวที่อยู่ในใจของพวกเราทุกคน ก็เริ่มลดลงบ้างแล้ว อีกทั้ง อาการของเพื่อนที่ประสบอุบัติเหตุ ก็ดีขึ้นมาก จนกลับบ้านได้แล้ว และในเย็นวันนั้น พวกเราทั้งหมด ก็ได้นัดกันไปที่บ้านของเพื่อนคนที่ประสบอุบัติเหตุ เพื่อที่จะพูดคุยถึงเรื่องราวในวันนั้น โดยเพื่อนๆได้เล่าให้กับผมฟังว่า ในคืนที่เกิดเหตุ เพื่อนคนที่เล่าเรื่องบ้านหลังนั้น ได้เห็นผู้หญิงชุดขาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ภายในบ้าน อยู่ในสภาพที่คอห้อย มีแขนขาที่ผิดรูป มันจึงพยายามหลบสายตาและหนีมาอยู่ที่ด้านหลัง ก่อนจะพยายามชวนพวกเราทั้งหมดให้รีบกลับ แต่ทว่าในตอนนั้น เมื่อมันเงยหน้ากลับขึ้นมาอีกที มันก็ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้ว มันจึงคิดเอาเองว่า มันอาจจะตาฝาด แล้วพวกเราก็ยืนอยู่ด้วยกันทั้งเกือบสิบคน แต่ไม่มีใครเห็นเหมือนที่มันเห็นเลยแม้แต่คนเดียว และจนกระทั่งถึงตอนที่ผมได้เสนอว่าให้เล่นซ่อนแอบ เมื่อแบ่งคนหากับคนซ่อนเสร็จ และกำลังจะแยกย้ายเข้าไปแอบกันนั้น พวกเราทุกคน ก็ได้ยินเสียงของรถมอเตอร์ไซค์ ดังมาจากข้างในบ้าน ทำให้ทุกคน ต้องหยุดชะงัก และรีบถอยกันออกมาทันที โดยที่ตัวของผมนั้น กลับไม่ได้ยินเสียง และเดินตัวแข็งทื่อเข้าไปในบ้านเพียงคนเดียว แม้เพื่อนๆจะพยายามเรียกเท่าไหร่ ผมก็กลับไม่ได้ยิน จนกระทั่ง ผมเดินหายเข้าไปในบ้านหลังนั้น จนเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ๆ เพื่อนๆส่วนหนึ่ง ก็ได้อาสาขับรถมอเตอร์ไซค์กลับไปที่บ้าน เพื่อหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอามาช่วยชีวิตให้กับผม และเมื่อกลับมา มันก็เห็นผมนอนชักเกร็งอยู่ที่หน้าบ้านพอดี ส่วนเพื่อนที่เกิดอุบัติเหตุ มันก็ได้บอกกับผมว่า หลังจากที่ส่งผมเสร็จแล้ว มันก็เห็นผมเดินเข้าบ้านไป โดยที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง เดินตามหลังผมเข้าไปด้วย ทำให้หลังจากนั้น มันจึงรีบขับรถกลับด้วยความเร็ว และด้วยความที่ไม่ชินมือ ที่มันเป็นรถของผม ทำให้มันประสบอุบัติเหตุในที่สุด หลังจากนั้น ในช่วงปิดเทอม พวกเราทั้งหมดก็แยกย้ายกันไปฝึกงาน บางก็ทำงานพาร์ทไทม์ตามสะดวกของแต่ละคน โดยที่ผม ก็เริ่มที่จะลืมเรื่องนี้ไปแล้ว จนกระทั่งผมมาเริ่มเอะใจอีกครั้ง ในช่วงหลังๆ ที่ผมกลับมาจากฝึกงาน แม่ของผมก็มักจะทำอาหารเอาไว้ให้ผมมากกว่าปกติ และในบางครั้งที่ผมห่อข้าวไปกินในตอนเช้า แม่ของผม ก็มักจะห่อข้าวเปล่าให้ผมสองชุดอยู่เสมอๆ และมีอยู่วันหนึ่ง ในระหว่างที่ผมนั่งอยู่ภายในบ้าน ผมก็หาโทรศัพท์มือถือของตัวเองไม่เจอ ผมจึงนำโทรศัพท์บ้านโทรเข้าไปที่เครื่องของผม ซึ่งผมก็ได้ยินเสียงของมัน วางอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ ตรงที่ผมซ่อมรถของผมอยู่พอดี แต่ก่อนที่ผมจะวางสายและเดินไปหยิบมันนั้น อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงของมันเงียบลง เหมือนกับว่า มีใครกำลังรับสายมันเสียแบบนั้น แล้วผม ก็ได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิงคนหนึ่ง ผ่านเข้ามาในสายโทรศัพท์แบบน่าขนลุก หลังจากนั้น ผมก็ได้แต่เก็บความอึดอัดเอาไว้ในใจ ในหลายๆคืน ผมก็มักจะได้ยินเสียงแปลกๆบางก็เหมือนมีคนมาเคาะประตูหน้าบ้าน บางก็เหมือนมีคนเอาเล็บคมๆมาขูดกับกระจกหน้าต่าง ในบางครั้ง ที่ผมขับรถมอเตอร์ไซค์กลับมาตอนดึกๆพี่ยามที่หน้าหมู่บ้าน ก็มักจะชอบแซวอยู่เสมอ ว่าผม มีผู้หญิงซ้อนท้ายกลับมาด้วยทุกๆวัน ถึงตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า นอกจากที่บ้านร้างหลังนั้น ผมก็ไม่เคยเห็นตัวตนของผีตนนี้อีกเลย แต่มันก็ทำให้ผมรู้สึกหวาดกลัว และทำให้ผมจิตตก รู้สึกอ่อนเพลีย นอนไม่หลับ จนแทบจะกลายเป็นคนวิตกจริตไปแล้ว จนมีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นวันที่บีบหัวใจของผมที่สุดในชีวิต ซึ่งวันนั้น เป็นวันที่แม่ของผมไม่สบายพอดี ทำให้แกไม่ได้ออกไปเปิดร้านขายของ ซึ่งน่าจะเป็นวันแรก ในรอบหลายๆปีเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะปกติแม่ของผม แกก็เป็นคนที่แข็งแรงเอามากๆอยู่แล้ว โดยในช่วงดึกวันนั้น ในระหว่างที่ผมกำลังฝึกงานในกะดึก อยู่ๆแม่ของผม ก็ได้โทรมาหา แล้วก็บอกกับผมว่า มีเพื่อนมาหา แม่เห็นเธอรออยู่ที่หน้าบ้าน ซึ่งคำพูดของแม่ มันก็ทำให้ผมแปลกใจเอามากๆ เพราะผม คงไม่มีเพื่อนผู้หญิงมาหาที่บ้านในเวลานี้แน่ๆ และผมก็ได้บอกกับแม่ของผมไปว่า นั่นไม่ใช่เพื่อนของผมครับ เพื่อนที่ไหน จะมาหาผมในเวลานี้ และแม่ก็ได้บอกกับผมว่า ไม่ต้องปิดบังแม่หรอกนะ แม่เห็นเธอมากับลูกบ่อย คำพูดของแม่ก็ทำให้ผมตกใจเป็นอย่างมาก แล้วผมก็บอกให้แม่รีบเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ แล้วอย่าออกมาข้างนอกบ้านอีก แต่แล้วคำพูดของแม่ก็ทำให้ใจของผม หล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยทีเดียว แม่ได้บอกกับผมว่า แม่ให้เธอเข้ามารอข้างในบ้านแล้ว ก่อนที่สายนั้นจะถูกตัดไป ผมพยายามโทรกลับไปหาแม่ของผมอยู่หลายครั้งแต่ก็โทรไม่ติดอีกเลย เมื่อเป็นเช่นนั้น ผมจึงขออนุญาตกับทางพี่เลี้ยงที่ฝึกงานของผม ว่าผมมีธุระด่วนที่จำเป็นจริงๆและต้องรีบกลับบ้านในเวลานี้ ผมพยายามขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านแบบไม่คิดชีวิต พร้อมกับมือที่พยายามกดโทรศัพท์ไปตลอดทาง ผมใช้เวลาประมาณสิบห้านาที กลับมาถึงที่บ้านของผม ผมไม่รอช้าถึงขนาดที่ว่า ผมจอดรถแบบไม่ตั้งขาตั้งเลยทีเดียวครับ ผมวิ่งเข้าไปในบ้านอย่างรวดเร็ว และภาพที่ผมเห็นนั้น คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ มันแทบจะเหมือนในหนังเลยทีเดียว ผมเห็นแม่ของผม นอนนิ่งอยู่ที่พื้น โดยที่มีร่างของผู้หญิงร่างหนึ่ง ยืนเหยียบอยู่บนตัวแม่ของผม โดยที่ไม่ขยับตัวเลยนะครับ มันยืนนิ่งในท่าทางที่หันหลัง ศีรษะห้อยลงมาด้านหนึ่ง แขนขาบิดเบี้ยว และเมื่อผมเห็นเช่นนั้น สัญชาตญาณของผมคว้าอะไรได้ก็รีบคว้าเลยนะครับ ผมหยิบเอาพัดลมตัวสูงตัวหนึ่ง ที่วางอยู่ใกล้ๆมือผมนั้น ฟาดเข้าไปที่ผีตนนั้นอย่างรุนแรง โดยที่ร่างของมันก็หายวับไปเลยนะครับ พัดลมของผมกระเด็นไปชนเข้ากับทีวีอย่างจัง ทำให้จอถึงกับแตกล้มระเนระนาดเลยทีเดียวครับ แต่ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าเสียงที่ดังนั้นทำให้ลุงที่อยู่ข้างบ้านของผม แกก็รีบวิ่งมาดูทันที และก็ได้ช่วยนำรถของท่าน พาแม่ของผมไปส่งที่โรงพยาบาล หลังจากที่ถึงโรงพยาบาลแล้ว ผมก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้คุณหมอฟัง โดยก็เล่าความจริงทุกอย่างไปแบบตรงๆเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคุณหมอจะเชื่อหรือเปล่า โดยคุณหมอก็ได้ทำการตรวจเช็คคลื่นหัวใจ ซึ่งก็โชคดีที่ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับ เพียงแต่มีอาการช็อกจากอาการตกใจมากๆเท่านั้น ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้น แม่ก็ได้เล่าให้กับผมฟังว่า ในระหว่างที่กำลังคุยโทรศัพท์กับผม แม่ก็หันไปเห็นเธอ มีอาการคอห้อย และมีแขนขาบิดเบี้ยว หลังจากนั้น แม่ก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย และที่แม่เปิดประตูให้ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาในบ้าน เพราะว่าแม่เห็นเธอมากับผมอยู่บ่อยๆ โดยที่เธอไม่ได้เข้ามาในบ้านด้วย ซึ่งแม่ก็คิดเอาเองว่า ผมคงจะไม่อยากให้แม่รู้ แต่แม่ก็เห็นเธอมาตั้งนานแล้ว หลังจากนั้น แม่ของผมก็ได้พาพระมาทำบุญใหญ่ที่บ้าน ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป และได้พาผมไปขอขมาที่บ้านหลังนั้น โดยแม่ของผมก็ได้ขอให้เลิกแล้วต่อกัน สิ่งใดที่ทำกับแม่ แม่ก็ขออโหสิกรรมให้ทั้งหมด และก็ขอให้เธอให้อภัยกับผม และในทุกๆวันที่แม่ของผมใส่บาตร แม่ก็จะนึกถึงเธอ และอุทิศส่วนบุญกุศลให้อยู่เสมอๆนะครับ และหลังจากนั้น ผมก็ไม่เคยพบเจออะไรแปลกๆอีกเลยนะครับ และผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่ติดตามรับฟังกันมาตั้งแต่แรกด้วยนะครับ สวัสดีครับ